สวัสดีครับ สวัสดี FC ทุกท่านนะครับ คลิปนี้ มาชมพระกัน นะครับ สักครู่นะ หากล้องแป๊บหนึ่งนะครับ นี่ไปวางไว้ไหนเจอแล้ว นี่ แก่แล้วด้วยเรือน <laughs> มาครับ FC วันนี้มีใหม่มีเก่านะครับ เก่าก็จะเป็นหลวงพ่อเงินนะ ผมไปเลี่ยมทองมานะครับผม เลี่ยมทองมาให้สวยๆพร้อมใช้ ตอนนี้ทองขึ้นนะครับ FC เมื่อกี้ก็วันนี้ขึ้น800นะครับ 38,000 นะครับ วันนี้ก็ขายตลับทองมานะครับ ขายตลับทองหลวงพ่อเงินไป1ใบเนาะนะครับ เหลือแต่พระเก็บพระไว้นะครับ ทองซื้อเมื่อไหร่ก็ได้นะพระมัน บางทีก็หาซื้อไม่ได้นะครับนี่น่ารักตรงนี้ พิมพ์ B นะฮะองค์นี้เคยลงไปแล้วนะมีคนสนใจตอนนั้นผมเปิดแพงแต่นี่ก็ไปเลี่ยมทองมาแล้วนะครับไม่ซีเรียส ขายไม่ได้ก็ห้อยคอได้แล้วนะครับเลี่ยมทองสวยๆนะครับผมนี่ พิมพ์ B นะพิมพ์ B มีมือรองนั่งนะครับตรงนี้เนื้อไม่ต้องพูดถึงนะครับ FC เคยเห็นไปแล้วนะ เนื้อนี่โคตรเก่านะครับบอกได้เลยพิมพ์สวยด้วยนะฮะดูเส้นจีวรคมกริบนะครับ หน้าตานะเปลือกตาเป็นหมวกแก๊ปเลยครับผมเนื้อแห้งๆนะ เหลืองอมเขียวนะครับ เลี่ยมทองสวยๆพร้อมใช้นะครับขึ้นคอได้เลยนะฮะ กันน้ำอย่างดีนะครับผมนี่คลาสสิก บอกเลยว่าคลาสสิกนะครับผม พร้อมใช้เลยนะครับ นี่ฮะซื้อไปก็ขึ้นคอได้เลยนะตรงนี้นะครับ เปิดแบ่งปันนะครับ 20,000 พอ นะครับกำไรนิดหน่อยนะครับทองก็ขึ้นนะตอนนี้ นี่ก็เลี่ยมมาหลายพันนะครับ พร้อมใช้นะทองก็เปอร์เซ็นต์ดีอยู่ เป็นทองเก่านะทองเก่า นี่ฮะ เนื้อนะไม่ต้องพูดถึงนะครับตรงนี้ผมเคยเปิดไว้หลายตังค์นะครับ แต่ชั่วโมงนี้นะแบ่งปันกันไปนะ มีกำไรนิดหน่อยก็เอานะครับผม ใครอยากได้ไว้บูชาขึ้นคอได้เลยนะครับตรงนี้เนาะโคตรเก่าบอกได้เลยฮะ เอาว่าขึ้นคอไม่อายใครนะฮะหลวงพ่อเงินตรงนี้นะครับ เลี่ยมทองสวยๆนะครับ พิมพ์ B นะพิมพ์ B อันนี้เป็นอีกหน้าหนึ่งนะพิมพ์หลวงพ่อเงินนี่ A กับ B ก็มีหลายหน้านะ 4-5 หน้านะ คือตัวหุ่นพิมพ์หุ่นเทียนตัวแม่เนี่ยจะ มีหลายหน้านะครับ เรียกว่าหลายแม่พิมพ์นะครับผม น่ารักทักมาขอรูปนะครับผม เลี่ยมทองพร้อมใช้นะครับหลวงพ่อเงินพิมพ์นิยมวัดบางคลานพิมพ์บีนะ นี่ฮะกันน้ำอย่างดีนะครับผม เอา20,000เนาะนะครับ ขนมเลยราคานี้ พร้อมใช้เลยนะครับนี่อันนี้มาใหม่ เป็นทรงเจดีย์บางขุนพรหมนะครับ นี่ ปึกปักเหมือนกันส่องให้ดูนะครับ นี่ฮะ จริงๆตีวัดระฆังก็ได้นะครับ นะแต่เนื้อ แม่นะก้ำกึ่งระหว่างวัดระฆังกับบางขุนพรหมนะครับ ดูแล้วกันนะ FC เก่าๆนะครับมีมวลสารเห็นไหมก้อนขาววัดระฆังเห็นไหม นะใกล้ๆแขนขวามือนะครับ นี่ เนื้อจัดนะครับผมเป็นพระเก่า ทรงเจดีย์นะครับสวยตรงนี้นะ จัดจ้านเลยนะครับ ชมด้านข้างหนึกหนึกนุ่มๆนะครับผม เนื้อก็ใช้ได้เลยครับ ไม่ขี้เหร่นะครับผม มาแบบนี้เลยนะครับผม เอาเบาๆเอาไวๆนะครับ 3,500 บาทครับทรงเจดีย์ ไม่หักไม่ซ่อมนะครับ เนื้อดีนะครับเนื้อจัดนะครับ ทรงเจดีย์ นะฮะ 3,500 ครับผม ไม่แพง ด้านหลังนี่เน่าๆหน่อยนะครับหนึกๆนุ่มๆนะครับผม นะฮะนี่ 3,500 ครับทักมาขอดูรูปเพิ่มเติมนะครับผม ทรงเจดีย์นะครับ ใช้แล้วดี มาองค์นี้อกครุฑนะครับองค์นี้ เจ้าของล้างลักนะครับล้างลักตอนแรกลงรักปิดทองมานะเดี๋ยวมีรูปให้ดูด้วยนะฮะ แล้วเจ้าของเขามือสนเขาไปแช่ น้ำยาล้างเล็บนะครับหมดเลย เนื้อแห้งนะครับบางขุนพรหมอกครุฑ เนี่ยรักยังอยู่รักนี่เน่าเลย เห็นไหม เนื้อแห้งๆแบบสไตล์บางขุนพรหมนะ อกครุฑนะ พาโซนช้ำๆหน่อย ซื้อตอนเขาล้างมาแล้วนะครับนี่นะครับ อกครุฑ นี่ฮะ แห้งๆเลยนะครับเดี๋ยวมีรูปให้ดูนะ รูปก่อนที่เขาจะล้างนะครับ เสียดายมากเลย เนื้อดีฮะ FC เนี่ยเนื้อดี เขาแช่น้ำยา ล้างเล็บนะครับพระก็เลยแห้งนะ ถ้าไปใช้หน่อยก็จะหนึกนุ่มนะพระไม่หักนะครับ FC ไม่หักไม่ซ่อมนะครับ เนี่ย ล้างข้างหลังนี่มีการฝนด้วยนะครับเห็นไหม แห้งเลยนะ ของนี้ก็ 2,000 นะครับ เอา 2,000 นะ นี่ให้ดูรูปนะครับ มีรูปอยู่ สักครู่นะ นี่ ฮะ FC เห็นไหมครับ ซ้ายมือก่อนล้างนะครับ ขวามือล้างแล้วนะครับผม เช่นนี้เลยนะครับนี่ นะครับ เสียดายจัง เนี่ย แบบนี้เลยครับผม เอา 2,000 นะครับผม ทักมานะครับผมบวกกำไรนิดหน่อยอย่างนี้นะครับ ซื้อมา1,000 กว่าบาทนะครับผม โอเคนะครับทักมาแล้วกันเนาะ ตอนแรกเปิด 2,500 นะ แต่หลุดปากไปว่า 2,000 แล้วไม่เป็นไรนะครับผม นี่ฮะ ออกครุฑนะฮะเนื้อแห้งๆเลยครับบางขุนพรหมนะครับ สภาพก็ช้ำๆหน่อยแต่ยังเห็นองค์พระนะครับผมเห็นไหมฮะ ยังเห็นองค์พระนะครับ เนื้อแห้งแต่ว่ามีความหนึกนะ มีความหนึกนุ่มในตัวเห็นไหมครับ แห้งแต่ในตัวในเนื้อพระเนี่ยเขามีความหนึกนะจะบอกว่าไงดี นะมีความหนึกในตัวนะครับ ดูผิวเผินแห้งนะครับแต่มีความหนึกในตัวนี่คราบทองอยู่เลย นะครับเห็นไหมตรงนี้หนึกเลยนะไหม เห็นไหม พระเก่านะฮะ แห้งเพราะว่าเขาไปแช่น้ำยาล้างเล็บไงมันเป็น เรียกแอลกอฮอล์นะครับผม แอลกอฮอล์ที่ใช้ล้างเล็บนะพวกนี้มันจะทำให้แห้งนะครับ แต่ถ้าเราไปใช้ก็จะหนึกนะพระอย่างนี้นะ โดนเหงื่อจะหนึก เนื้อก็จะสวยนะ เพราะบางพรมเขาถ้าแก่ปูนแห้งอยู่แล้วเนาะ นะ นี่ เนี่ย ดูเนื้อนะครับ FC เนื้อเขามีความหนึกอยู่ในตัวนะครับ มีความนุ่มอยู่ในตัว เนี่ยรักเน่าหมดเลยนะฮะ คือรักนี่เก่าอยู่แล้วแล้วผมสันนิษฐานว่าเขาไปปิดทอง ทีหลังนะครับรักนี่น่าจะเก่าอยู่ก่อน นะครับแล้วก็เขาไปปิดทอง เหมือนทาทองเหมือนอะไรสักอย่างไม่ใช่ปิดนะ เหมือนเป็นการชุบเป็นการทาลงไปนะครับ เนี่ยไม่ใช่เป็นการปิดนะ เนี่ย ซูมดังนั้น เนี่ย เป็นการเหมือนทาทองมากกว่านะครับผม อย่างเงี้ยนะ เอา 2,000 ครับทักมาแล้วกันเนาะนะครับ FC ประมาณนี้นะครับ คลิปนี้ มี3องค์เนาะ ทักมาขอดูรูปเพิ่มเติมนะครับ ประมาณนี้ครับพ่อเงิน 20,000 อันนี้ 3,500 JD 3,500 อกครุฑ 2,000 นะครับราคานี่ผมบวกบางๆเอากำไรนิดหน่อยครับ FC นะแบ่งปันกันไป โอเคนะครับผมขอบคุณที่ติดตามนะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ